เราทำแบบไหนจะระงับความโกรธได้ไประงับมันไม่ได้หรอกนะรู้ทันมันก็ดับแหละ เพราะความโกรธนั้นนะเป็นผลแล้วนะ เป็นผลของมันแล้วนะ เมื่อไหร่ที่โกรธขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว ท่านรู้ไหมผัสสะกระทบมันปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็รอมันดับอย่างเดียว เหมือนท่านจุดไฟแล้วท่านบอกว่า เอ่อ เอ่อท่านบอกว่าทำยังไงให้ไฟดับแล้วท่านก็ไปเอาลมไปเป่าเป่าไฟมันดับไหมไม่มีทางหรอก ต้องรอให้เชื้อไม้กับเชื้ออากาศออกซิเจนมันหมดไปด้วยวิธีการไหนก็ได้ใช่ไหม น้ำ หรือเอามันออก <laughs> แต่ถ้าในความเป็นจริงก็คือแค่รู้ทัน รู้ทันก็ดับแล้ว วิธีการของพระองค์ทรงให้ละความเพลินทางอารมณ์ไปเลยก็คือละอารมณ์นั้นกลับมาตั้งมั่นอยู่ในกายหรืออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กายเวทนาจิตธรรมเลือกเอาสี่อย่างนี้เรียกว่าสติปัฏฐานสี่เป็นมหาสติ นะเป็นฐาน ที่ดีที่สุดที่พระองค์ทรงบอกว่านี่แหละไม่มีอะไรที่เลิศไปกว่านี้แล้ว ไอ้ความอยาก อยากภายใต้อายตนะเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ มันบีบบังคับใจท่านให้เป็นไปตามตามมันมันบัญชา <laughs> ตัณหามันจะบัญชาพวกท่าน เดี๋ยวมันก็อยากได้ของสวยๆงามๆเสียงเพราะๆของดีๆ ของอร่อยๆสังเกตดูสิกินข้าวก็ได้ สังเกตเลยเพราะว่าอาหารไม่อร่อยเนี่ยมันไม่อยากกินอ่ะ <laughs> นั่นแหละมันหลอกโอ้ยมันหลอกได้เนียนมากนะ เห็นยากยังเห็นยากมากดังนั้นการออกบวชเนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นการทำงาน ตามความเป็นจริงเวลาฉันข้าวก็ฉันรวมกัน ของหวานก็รวมเข้าไปเทเข้าไปรวมกันกับข้าวมาจะดีขนาดไหนก็เอามาเทรวมกันในบาตรเวลากินเข้าไปก็ไปอยู่ในท้องเหมือนกัน เห็นไหมว่าให้เราละความเห็นอย่างหยาบลงไป ดังนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยท่านจึงมีความ ฝึกตัวฝึกตนตั้งแต่เรื่องขบเรื่องฉันเรื่องการพูดเรื่องการใช้ชีวิตการหลับการนอนการกินการอยู่ทุกอย่างเลย ให้มีความสำรวมระวังให้มีสติ ทุกอริยบทเท่าที่จะทำได้ นะนั่นแหละเป็นการฝึกตนฝึกตัวทีนี้ฆราวาสเนี่ย ถามว่า ในส่วนของการฝึกตัวฝึกตัวเนี่ยก็จะน้อยกว่า นะเพราะว่าการสำรวมก็จะไม่ต้องสำรวมกินอะไรก็ได้อยากได้อะไรก็ไปเอาสำคัญมากนะความอยากนี่สำคัญที่สุด ถ้ามันยังทะยานอยากมันยังใฝ่หามันยังโหยหาอยู่ ไม่จบหรอก กามตัณหาตัวนี้สำคัญที่สุดเลย ความรัก ความห่วงใยความห่วงหาอาวรณ์ พระตัวนี้สำคัญมาก เป็นตัวที่ทำให้ท่านทุกข์ที่สุด แล้วก็ออกยากมาก ความรักนี้นะ ทุกข์จากคนรอบข้างโดยที่เรา หนีไปไหนไม่ได้เลยค่ะทำไงดีคะ แก้ อะไรนะปัญหาไม่ได้ค่ะ นั่นแหละเราเคยทำมาก่อน สิ่งใดที่เกิดกับขึ้นกับเราแสดงว่าเราเคยทำเขามาก่อน เราไม่ดีกับเขาเขาก็ไม่ดีกับเราในชาตินี้อดีตชาติเราเคยทำร้ายเขาชาตินี้เขาก็มาทำร้ายเรา อดีตชาติเราเคยคดโกงเขาชาตินี้เขาก็มาคดโกงเรา สิ่งที่เราทำไว้ย่อมให้ผลในกายสังขารนี้ทุกนี้เกิดแต่เราเป็นคนกระทำมาทั้งนั้น ดังนั้นจงยอมรับมันเสีย แล้วเราจะอภัย เราจะคืนทุกอย่างให้กับโลกไปเราจะคืนทุกอย่างให้สังคมไป ใครจะเกลียดเราเราจะไม่เกลียดตอบ ใครจะชังเราเราจะไม่ชังตอบใครจะด่าทอเราเราจะไม่ด่าตอบลองไม่มีเราสักวันเธอจะสบายมากเธอ อันนี้มันมีเธออยู่ อันนี้ก็ลูกเธออันนี้ก็ผัวเธออันนี้ก็ของของเธอทำไมไม่ได้ดังใจทำไมไม่ทำอย่างนั้นของเองบอกดิวันนี้มึงอย่าทุกข์นะ <laughs> บอกวันนี้มึงอย่าเศร้านะ มึงวันนี้มึงอย่าโกรธนะมันยังไม่ทำตามที่เราบอกมันเลยอย่าหวังว่าคนอื่นมันจะมาทำตามเราไม่มีทาง ดังนั้นยอมรับแก้ที่แก้ที่เราอย่าไปแก้ที่คนอื่นไม่มีทาง แก้เราจบแก้ใจได้จบโลกนี้จบเลยคนทั้งโลกหายหมด ไม่เหลือเลยเพราะมันไปยึดเอาสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นเราทั้งนั้นนะ ยึดเอาสิ่งสภาวะใดสภาวะนั้นก็มีเราทั้งนั้นเลยไอ้ตัวเราก็เป็นเชื้อแห่งการเกิด เนี่ย ถ้าไม่มีเราแล้วโอ้อิสระเสรีที่สุด ให้เข้าใจง่ายให้สื่อไปถึงจิตที่ มันปราศจากตัวความยึดมั่นถือมั่นใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสผ่านทางอายตนะทั้งห้าทุกวินาที ก่อนตาย เราจะยังประโยชน์ตนให้บริบูรณ์เราจะยังประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์ เราจะช่วยเหลือสังคม เราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราจะช่วยเกื้อกูลแบ่งปันที่เราทำได้ มีกำลังใจให้กำลังใจ มีทรัพย์ให้ทรัพย์มีแรงให้แรงช่วยตรงไหนได้เราจะช่วย อย่าเอาปากของเราไปทำร้ายใจผู้อื่น อย่าเอากายของเราไปทำร้ายกายผู้อื่นอย่าเอาวาจาของเราไปทำร้าย คนอื่น เท่านั้นเอง นะแล้วใครที่หลงนิมิตอยู่ก็จงรู้ว่า เป็นวิบากกรรมหนัก ใครที่เกิดภาพไม่ว่าจะเป็นเห็นผีบ้างเห็นวิญญาณบ้างลูกศิษย์อาตมามีหลายคนนะ เกิดนิมิตขึ้นมาก็หลงในนิมิตนะ บางคนหลงนิมิตว่าต้องทำอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ถูกด้วยนะบางทีนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นญาณตัวหนึ่งนะ เรียกว่าญาณนะ <laughs> ญาณ ญาณตัวนี้ก็มีได้ในโลกียญาณก็มีได้ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตังสญาณอตีตังสญาณ รู้กรรมของคนรู้กรรมของสัตว์รู้อดีตรู้อนาคตนี่รู้ได้ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางแห่งการพ้นทุกข์นะแต่ประกอบไว้ช่วยให้จางคลายถ่ายถอนอุปทานนั้นได้แต่บางคนไปยึดเอาในสิ่งที่ความรู้นั้นแล้วก็นำความรู้นั้น ไปเป็นโทษกับตัวเอง ไปยึดถือครอบครองเป็นเจ้าของความรู้นั้นแล้วก็หลงในความรู้นั้น ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นซึ่งทุกอย่างไม่เที่ยงอนาคตังสยานไม่เที่ยงเลยอาตมาก็ไม่เคยเที่ยงเลย <laughs> แต่มันเกิดไหมมันเกิดแต่ไม่รู้ว่าวันนี้หรือสิบปีหรือยี่สิบปีก็ไม่รู้แต่มันเกิดแน่นอนอย่างนี้เป็นต้น นี่เรียกอนาคตังสยาน อตีตังสยานเนี่ยมันเกิดมันเห็นได้ว่าคนนี้เกิดคนนี้ทำอะไรมาคนนี้มีลูกกี่คนมีเมียกี่คนทำแท้งมาอะไรมามันรู้ได้หมดล่ะ แต่ไม่ใช่สาระสำคัญแต่เป็นไปเพื่อการสอนการบอกการแก้ไขคนนั้นอย่างเช่นมานั่งลงเห็นว่าคนนี้ทำแท้งมา ก็พูดให้เขาว่าบัดนี้ แท้งทำแท้งมาเนี่ยเป็นกรรมหนักนะ แต่ให้สำนึกได้ยังล่ะเอาสำนึกแล้วพอเราพูดแค่นี้เขาก็กลัวแล้วใช่ไหมคนที่รู้นะไม่ใช่อาตมานะ <laughs> ที่เขาที่เขาบอกกันนะนะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็จะไม่ทำแท้งอีกเพื่อให้เกิดฮิริโอตปะนั่นแหละ การมีอภิญญาเพื่อให้เกิดศรัทธาและเกิดความเบื่อหน่ายจางคลาย ในวัฏสงสารในรูปนามขันธ์ห้านี้ วิธีการก็มีเท่านี้แหละ อย่าหลงในภาพจำไว้ว่าปฏิบัติไปเพื่อสันติลักษณะ ปฏิบัติไปแล้วต้องไม่มีภาพสภาวะที่เกิดให้ทิ้งให้หมดรู้เฉยๆแล้วก็ไม่ผลักไสไม่รับมา เห็นตามความเป็นจริงรู้ซื่อๆตรงๆดูตรงๆอย่าหนีมันเจอทุกข์ให้ดูทุกข์เจอกามขึ้นให้ดูกามเจอความชอบให้ดูความชอบไม่ไปเอากับความชอบนั้น เข้าใจไหม เจอผีให้ดูผี หลวงตามหาบัวท่านก็เดินจงกรมตลอดหลวงพ่อลีท่านก็เดินหลวงปู่ลีก็เดินจงกรมตลอดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เดินจงกรมนั่งสมาธิตลอดขณะท่านจบแล้ว กิจอื่นที่ท่านทำที่ท่านทำอีกท่านไม่มีแล้วหมายถึงว่ากิจที่จะต้องถอดคืนคายถ่ายถอนอุปทานตัณหาอวิชชาออกจากใจนะไม่ต้องทำแล้ว แต่สิ่งที่ทำก็คือให้อยู่กับกายอย่างสงบให้อยู่กับขันธ์ห้าได้อย่างมีความสุขให้อยู่กับโลกได้อย่าง สงบเย็น เพราะใจเรามันสงบเย็นแล้วแต่บางทีขันธ์เนี่ยมันไม่สงบนะ <laughs> ขันธ์มันยังทุกข์บางทีมันก็ป่วย ก็ใช้สมถะช่วย ใช้อานาปานสติใช้พุทโธใช้บริกรรม นะช่วย คนมีนิมิตเนี่ยมันทุกข์มากนะ อาตมาเคยเคยไหลไปกับนิมิตเยอะแล้ว ไปตามนิมิต ยิ่งไปก็ยิ่งมีเรื่องราวยิ่งไปก็ยิ่งฟุ้งยิ่งไปก็ยิ่งบ้า เดี๋ยวมันก็พาไปกราบตรงนั้นเดี๋ยวมันพาไปไหว้ตรงนี้เดี๋ยวมันพาไปหานั่นเดี๋ยวมันก็พาไปหานี่เดี๋ยวมันพาไปทำนั่นเดี๋ยวมันก็พาไปทำนี่โอ้ยสมปีสมเป็ด บ่ได้เศร้าจักเถี่ย เดี๋ยวเทวดาองค์นั้นก็พามาบอกให้ไปเฮ็ดอันนี้เทวดาองค์นี้ก็มาบอกให้ไปเฮ็ดอันนั้น หมดปีเดี๋ยวพญานาคก็พาไปไหว้อันนั้นเดี๋ยวพญานาคก็พาไปเอาสมบัติหม่องนั้นพาไปเอาหม่องนี้โอ้ยบ่ได้เศร้าจักเถี่ย มันมีจริงนะ ไม่ไม่ใช่ไม่จริงนะ แต่มันหลง หลงไปตามนิมิต หลงไปตามเทวดาเขา เพราะเทวดาเขาอยากสร้างบุญเขาก็มาบอก ให้ไปขุดทองตรงนั้นให้ไปหาสมบัติตรงนี้ให้ไปหารอยอันนั้นให้ไปหาพุทธรูปอันนี้ไปสามปีสามปี แล้วเจอจริงๆนะ อาตมาไปขุดรอยพระบาทก็เจอนะ ไปขุดกระดูกก็เจอไปขุดอะไรก็เจอหมดอ่ะ แต่มันไม่ได้หยุดหรอกมันก็ไปไม่หยุดสักที เพราะเดี๋ยวเทวดาองค์นั้นก็อยากไปช่วยญาติตัวเองที่ตายอยู่ตรงนั้นเทวดาองค์นี้ก็อยากไป อยากไม่อยากเฝ้าสมบัติตรงนี้ก็หาให้เราไปช่วยอย่างนี้นะพอเข้าใจไหม <laughs> ไม่ได้หยุดหรอก เทวดามีตั้งกี่แสนกี่โกฏใช่ไหม เอาเล่าให้ฟังนะ ดังนั้นอย่าหลงนิมิตนะ อย่าหลงอารมณ์นะ